ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นตะกร้าแบบนี้ก็คือเราจะมาร่อนรอบแรกนะคะ เราก็จะตัก เมื่อกี้ที่เราปาดไปนะคะ เราก็จะตักมาหนึ่งส่วน ไม่ต้องเยอะนะคะ เวลาร่อนเนี่ย ถ้าเราตักมาร่อนเยอะเนี่ย เราก็จะ คัดแยกยากนะคะ เวียนหัวไหม คนยังเวียนหัวเลย ไส้เดือนจะเวียนหัวไหมเนี่ย โอเค เท่านี้นะคะ มันก็จะเหลือ ก็จะมีตัวไส้เดือน ตัวใหญ่ตัวเล็ก อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีกรวด มี เอ่อ ก้อน เอ่อ เบดดิ้งที่เขาไม่กิน กินไม่ทัน อะไรพวกนี้นะคะ ที่มันไม่หลุดร่อนละ ในรอบแรกค่ะ เราก็จะมาคัดแยกไว้ในกระมังนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาคัดแยกเขาอีกทีหนึ่งเอาไปเพาะนะคะ ทำแบบนี้นะคะ นี่สำหรับร่อนรอบแรกค่ะ